สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยทุกวันแบบนี้นะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจในโอเคเจ๊ดำนั่นเองนะจ๊ะอ้าววันนี้จะพาไปดูเกมอุ่นเครื่องทีมชาติกระชับมิตร
Okay.
ก่อนจะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบ บวกหนึ่งที่จะมาถึงในช่วงวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะจ๊ะ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด แอดบอลรอง สนใจร่วมสนุก แอดไลน์ไปได้เลยที่แอดบอลรอง วันนี้ไปกันที่คู่เวลา ห้าทุ่มตรงนะ กระชับมิตรทีมชาติโครเอเชีย ทีมตามหมากรุกเนี่ยจะพบกับอาร์เมเนียนะ ก็ถือว่าเป็นฟุตบอลที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะ ไม่น่าเชื่อนะ สองทีมนี้ไม่เคยพบกันมาเลยในประวัติศาสตร์นะ โครเอเชีย ห้า เกมล่าสุดชนะ สอง แพ้ สาม นะ ถือว่าซลาโกดาลิชกุนซือคนปัจจุบันนี้ก็ทำผลงานได้ลุ่มๆดอนๆเหมือนกันนะ ผู้เล่นหลายๆคนก็เหมือนจะแก่เกินแกงไปแล้วนะ ส่วนดาวรุ่งก็เติบโตไม่ทันอะไรแบบเนี้ยนะ ส่วนอาร์เมเนียเนี่ย ห้า นัดล่าสุดชนะรวด ถือว่ากุนซืออย่างกัวกินกาปารอสเนี่ยชาวสเปนเนี่ยทำอาร์เมเนียได้ดีมากนะ ในช่วงหลังคู่นี้อย่างที่บอกไปไม่เคยเจอกันมาก่อนนะจ๊ะ อ่ะดูตัวผู้เล่นที่ว่าจะลงสนามมันบ้างนะ วันนี้เจ๊ดำเลือกมาเนี่ยดูแล้วน่าจะหมุนทีมกันเยอะทั้งสองฝั่งเลย เพราะเป็นการลองทีมทั้งคู่เลยนะ โครเอเชียเนี่ยประตูจะเป็นโดมินิกลิวาโควิช แนวรับก็จะเป็นซิเมเวชาโกเดยันลอฟเลน บอนาบอริซิชพวกนี้เป็นตัวหลักนะ ตรงกลางเนี่ยนักเตะอย่างพวกลูก้าโมดิช มาเดโควาซิช พวกนี้เจ๊ดำมองว่าน่าจะได้พัก และเป็นหน้าที่ของมาเชโลโบรโซวิช มิลานบาเดล โยซิปเบรกาโล พวกนี้น่าจะเป็นตัวจริง และกองหน้า มิสลาฟออซิช กับอันเต้บูดิเมีย น่าจะเป็นตัวหลักของพวกเขานะสำหรับโครเอเชีย ส่วนอาร์เมเนียวันนี้เนี่ยกริกอร์เมลิซายานเนี่ยเป็นประตูนะ แนวรับก็ชื่อทุกคนยานหมดเลย เออนะวารัสดัตฮารโยาน ทารอนวอสคัสยานนะ ตรงกลางเป็นโคเรนบายรัมยาน และอาตักกริกอยาน จะไม่มีเฮนริกมาคิทยานที่ไม่ได้ถูกเรียกมาติดทีมชุดนี้นะ กองหน้าจะใช้ซาจิสอาดัมยานเล่นกับอาตูมิรันยาน อ่ะ ก็ถือว่ายานกันทั้งทีม ใช้คำนี้กันแล้วกันนะ คู่นี้โครเอเชียบังคับชนะ สอง ประตูนะ แฟนๆจะโอเค ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง สาม ประตูขึ้นไป
Okay.
เจ๊ดำดูแล้วบอลสูสีแบบนี้โครเอเชียเองน่าจะต้องลองทีมและผู้เล่นก็กรำศึกหนักมาทั้งฤดูกาลด้วยนะ ต่างจากอาร์เมเนียที่อาจจะใช้ตัวใหม่ๆ และอาจจะอยากโชว์ฟอร์มได้ดีระดับทีมชาติก็ได้นะ เกมนี้เจ๊ดำมองว่าโครเอเชียน่าจะชนะได้แหละ แต่ไม่เชื่อว่าทะลุถึง สาม ประตู อย่างเต็มที่ก็เฉือนๆอะไรแบบนี้จะเข้าทางทีมอย่างอาร์เมเนีย เพราะฉะนั้นวันนี้มองไปที่อาร์เมเนีย
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทยกดไลค์ตั้งสิบเพื่อนและ YouTube ฝากด้วยวิเคราะห์บอลกันทุกวันแบบนี้นะทางช่อง YouTube โอเค เจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะ เอาละวันนี้ขอให้กันมีความสุข สนุกกับทีมที่รักทีมที่เชียร์ โอเค เจ๊ดำลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีฮะ